โอม ศรีคเนสายะนะมหา โอมศรีคเนสายะนะมหา โอมศรีคเนสายะนะมหา สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ เป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์ ต้นสัปดาห์ที่สอง เป็นวันที่แปดเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม ก็เรียกว่า เดือนใหม่คือเดือนมิถุนายนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นช่วงที่เรียกว่า เข้าสู่ ฤดูฝน เต็มร้อยนั่นเอง นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกชุก เรียกว่า ครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศของเรา ก็ด้วยความรักความห่วงใยนะครับผม พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักจะเดินทางไปณที่แห่งใดก็เตรียมพกร่มไปด้วย นะครับผม เรียกว่ายืดอกพกร่มนั่นเอง จะได้ไม่เป็นหวัดเป็นไอสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรง นะครับผมเพราะว่าในช่วงนี้ โรคระบาดสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทระบาดศาสตร์กระจายคือโรคโควิดนั้นก็ ยังไม่ หายไปจากบ้านเมืองของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับก็ช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ปฏิบัติตามกฎกฎกติกามารยาท ที่ทางรัฐ ได้ แจ้งเอาไว้อย่างเคร่งครัดกันต่อไปเรียกว่าการอย่าตกการอย่าตกนั่นเองนะครับผม สำหรับบท พระคาถา เมื่อสักครู่นี้ ด้วยคำว่าโอมศรีคเนสายะนมหานั้นบางท่านนะครับอาจจะนึกถึงบางอ้อ ว่าเป็นบทพระคาถาบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แต่บางท่านนี้กำลังอาจจะนึกอยู่ โอม นี่คืออะไรนะครับก็จะขออนุญาตกราบเรียนทุกๆท่าน ว่าบทพระคาถาเมื่อสักครู่นี้เป็นบทพระคาถาบูชา มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่เรียกว่าเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนั่นเอง ก็คือเป็นบทบูชา องค์พระพิฆเนศนั่นเอง นะครับผม คือประเทศเราบ้านเรานี้ สุขเขาเรียกอะไรล่ะ นะครับสบายใจไทยแลนด์สยามเมืองยิ้มนี่แหละครับ มีอะไรพี่ไทยก็รับได้หมดนะครับไม่ว่าจะมีอะไรเรียกว่า วันไหนๆพี่ไทยก็ รับได้หมดนั่นเอง อันไหนเป็นสิ่งดีๆ ที่คิดว่าเป็นสิ่งดีและเกิดประโยชน์ต่อชีวิตและความสงบสุขของเราก็ รับได้หมดทุกอย่าง นะครับผม สำหรับ พระพิฆเนศ ทุกท่านก็คงจะเคยได้ยินได้ทราบ กิตติคุณอิทธิบารมีชื่อเสียง มานานแสนนานแล้วนั่นเอง นะครับเพราะว่าได้รับการเชื่อถือศรัทธาว่า เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เป็นเทพเจ้าที่ช่วยขจัด ปัดเป่า สรรพสิ่ง อันเป็นข้อขัดข้องในชีวิต ได้นั่นเอง นะครับผม สำหรับพระพิฆเนศ นั้นท่านเป็น มหาเทพผู้ทรงภูมิปัญญาที่ ยิ่งใหญ่ นะครับผม อย่างอย่างที่กราบเรียนแล้วว่าเป็นผู้ขจัดอุปสรรค แล้วก็อำนวยความสำเร็จในทุกสิ่ง ที่ปรารถนานั่นเอง แล้วก็พระพิฆเนศนี้เป็น เทพ เทพเจ้าที่เรียกว่าเป็นสากลนั่นเอง มีผู้ที่เคารพนับถือมากที่สุดองค์หนึ่ง ในหลายๆประเทศทั่วโลกนั่นเองนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในอินเดียก็ดี เนปาลภู ภูฐานก็ดีนะครับ ภูฏานก็ดี ทิเบตก็ดีมองโกลหรือว่าจีนญี่ปุ่นเกาหลีพม่า เขมรอินโดนีเซียแล้วก็ในประเทศไทย ก็มี หลายท่านนะครับที่ศรัทธาแล้วก็บูชาองค์พระพิฆเนศ เพื่อความอยู่ดีมีแฮง เพื่อความสำเร็จ ความสมบูรณ์พูนสุขดังที่หวังเอาไว้นั่นเองนะครับผม พระพิฆเนศนี้ เป็นเทพเจ้าที่มีความปรีชาญาณเฉลียวฉลาดมีฤทธานุภาพมาก แล้วก็ทรงไว้ซึ่งคุณธรรม นะครับผม มีความเชื่อความศรัทธาอย่างนั้นว่า ช่วยขจัด ปราบภัยพาล แล้วก็อภิบาลคนดีนั่นเอง เป็นเทพเจ้าผู้กตัญญูพร้อมด้วยความดีงาม ที่จะสมควรในการสักการะบูชานั่นเองนะครับผม ไม่ว่าท่านผู้ใด ท่านจะสังเกตเห็นว่าเมื่อจะประกอบพิธีหรือว่า ทำกิจกรรมใดๆกิจการใดๆก็ดี เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเช่นเปิดกิจการร้านค้า ร้านขาย หรือว่าเริ่ม ทำการงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่หรือว่าจะออกเดินทางก็ดี แม้กระทั่งการบวงสรวงทำพิธีมงคลต่างๆ จะต้องมักนิยมบอกกล่าวบูชาองค์พระพิฆเนศก่อนเป็นอันดับแรกนั่นเอง นะครับผมจึงจะได้ถือกันว่าเป็นสิริมงคลและก็จะประสบความสำเร็จราบรื่นทุกประการนั่นเอง อันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธามาแต่โบราณกาลนะครับผม สำหรับที่มาที่ไปหรือว่าตำนาน กำเนิดขององค์พระพิฆเนศนั้น มีความเชื่อกันว่า นะครับ ก็หลายตำนาน หลายที่มา ก็มีความเชื่อกันโดยรวมว่า พระพิฆเนศนั้นเป็นโอรส ของพระศิวะ แล้วก็เป็นโอรสของพระศรีมหาอุมาเทวี หรือพระแม่อุมานั่นเอง นะครับผม ก็ได้รับการยกย่องให้เป็น ผู้เขียนในคัมภีร์มหาภารตะ นะครับผม ซึ่งเชื่อถือกันว่าเป็นเทพเจ้า แห่งการรจนาหนังสือ นะครับ ดุจเดียวกับพระสุรสวดีนั่นเอง นะครับ สำหรับพระพิฆเนศนั้น มีร่างกายเป็นมนุษย์ นะครับผม มีเศียรเป็นช้าง ซึ่งอีกชื่อหนึ่งจึงเรียกว่าคชานนท์ มีงาอยู่เพียงข้างเดียว ลักษณะรูปร่างอ้วนเตี้ย ท้องพรุยนี่แหละครับ อุดมสมบูรณ์ อยู่ดีกินอร่อย อยู่ดีกินดีนั่นเอง หูยาน พระวรกายมักจะเป็นสีแดง สีขาว สีเหลืองเป็นต้น จะนุ่งห่มภูษาแดง มีสี่กร ถือบ่วงบาท ขอสับช้าง แล้วก็มีเทพสัตราวุธอีกหลายชนิด ซึ่งได้รับ ประทานมาจากองค์พระศิวะ แล้วก็มีพาหนะ บริวารก็คือหนู นามว่ามุสิกะนั่นเอง นะครับผม สำหรับพระพิฆเนศทรงหนูบริวารชื่อมุสิกะนั้น ชนพื้นเมืองของชาวอินเดีย นอกจากจะมีลัทธิการบูชาสัตว์ หรือว่าลัทธิแห่ง ชัยชนะเหนือธรรมชาติแล้ว ยังเชื่อถือและศรัทธากันว่าหนูเป็นสัญลักษณ์ ของความมืดนั่นเอง พระพิฆเนศทรงขี่หนู จึงมีความหมายถึงชัยชนะของแสงอาทิตย์ ซึ่งขจัดความมืดให้หมดสิ้นไปนั่นเอง เป็นเทพพระเจ้าผู้ทรงขจัดอุปสรรคทั้งปวง เป็นเทพเจ้าแห่งความรอบรู้ ความฉลาดความสำเร็จ เป็นเทพเจ้าประจำเรือน ผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ และคุ้มครองป้องกันสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง เพราะฉะนั้นพระพิฆเนศนี้จึงกล่าวได้ว่า เป็นเทพเจ้าแห่งจักรวาลก็ว่าได้นะครับผม สำหรับการนับถือพระพิฆเนศในบ้านเราเมืองเรานั้น พระพิฆเนศได้กลายเป็นเทพเจ้าองค์สำคัญในศาสนาฮินดูหรือว่าพราหมณ์นี่แหละครับผม มีความเชื่อความศรัทธาเชื่อถือนี้ได้แพร่หลายสู่ เข้ามาสู่แผ่นดินสยามของเราตั้งแต่โบราณกาลแล้วล่ะครับผม จึงปรากฏเป็นรูปประติมากรรมของพระพิฆเนศณโบราณสถานต่างๆ เรียกว่าหลายแห่งหลายที่ของเมืองเราบ้านเรานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นที่โบสถ์พราหมณ์ก็ดี แม้กระทั่งเอาอย่างรอบๆนะครับ หลายที่หลายแห่งจะปรากฏองค์พระพิฆเนศ ถ้าถ้าใกล้ๆกรุงเทพเช่น จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วัดวัดสมานอย่างนี้ ก็จะมีองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆ อยู่ริมแม่น้ำบางปะกง หรือว่าอุทยานพระพิฆเนศของเมืองแปดริ้วนี่แหละครับ ก็ทุกวันนี้ก็กลายเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชนไปด้วยนั่นเองนะครับผม องค์มหาเทพพระพิฆเนศนั้นได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยมากที่สุดองค์หนึ่งนะครับผม ส่วนมากแล้วก็จะนับถือให้เป็นให้องค์ท่านนั้นเป็นประธานในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำกรมศิลปากรด้วยนั่นเอง มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยช่างศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เป็นต้น รวมทั้งในพิธีเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์ต่างๆ พิธีไหว้ครูของนาฏศิลป์ โขน ละคร พิธีไหว้ครูของควานช้าง พิธีครอบครูเรียนสรรพวิชาต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เรียกว่าจะต้องกล่าวบูชาองค์พระพิฆเนศเสียก่อนนั่นเอง จึงจะเป็นสิริมงคลและมีความเชื่อความศรัทธาว่ากิจการงานนั้นๆ หรือการเล่าเรียนนั้นจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นในการอธิษฐานขอพร องค์พระพิฆเนศนั้น ก็เรียกว่า ก็ต้องขอพรที่ไม่เกินวาสนาบารมีของตนนั่นเอง จึงจะประสบความสำเร็จได้ในทุกสิ่งดังที่ปรารถนานะครับผม มีความเชื่อความศรัทธาว่าศรัทธาว่าองค์พระพิฆเนศนี้ จะประทานพรให้สมปรารถนาเสมอ นะครับ เช่นบางท่านก็จะขอพรทางด้านการศึกษาเล่าเรียน ขอปัญญาขอความรู้ บางท่านก็ขอพรทางด้านตำแหน่งหน้าที่การงาน ขอพรทางด้านการเงิน ความรัก ขอพรทางด้านช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคทุกภัยทั้งหลาย แล้วก็ ช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จ นะครับผม อันนี้จะประสบความสำเร็จมากหรือน้อย ประการใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลบารมีของแต่ละคน ซึ่ง ไม่เหมือนกันนั่นเอง แม้กระทั่งนิ้วของเรามือของเรานี้ ยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่สั่งสมกันมานั้นก็จะแตกต่างกันไป มากน้อยนั่นเองนะครับผม สำหรับการเตรียมการสักการะบูชาพระพิฆเนศ นั้นเรียกว่า ไม่ได้จำกัดอาชีพ ไม่ได้จำกัดเพศนะครับผมประชาชนพี่น้องประชาชนทั้งหลายทุกชนชั้นทุกวรรณะ ก็สามารถขอพรจากองค์ท่านได้ไม่จำกัดนั่นเอง เพราะว่ามีความเชื่อความศรัทธาว่าท่านเป็นมหาเทพที่ใจดี มีปัญญาลึกล้ำแล้วก็แก้ไขปัญหาได้จริง จนได้รับการขนานนามให้เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนั่นเอง นะครับผม สำหรับ การบูชาพระพิฆเนศนั้นวันที่เริ่มต้นครั้งแรก นะครับ ก็ตาม ประวัตินั้น เมื่อเริ่มต้นบูชาพระพิฆเนศครั้งแรกนั้นควรจะ ควรจะเริ่มบูชาในวันอังคาร หรือวันพฤหัสบดี เพื่อจะได้ถวายตัวเป็นผู้ศรัทธาหรือลูกศิษย์ขององค์พระพิฆเนศนั่นเอง นะครับผมนอกจากนั้นวันต่างๆนั้นก็สักการะได้ตามปกตินั่นเอง นะครับ สำหรับของที่ใช้ ในการสักการะบูชา ก็ได้แก่น้ำสะอาด นม น้ำมะพร้าว แต่ถ้าจะมีเครื่องสังเวยนั้นก็ควรจะใช้เป็นประเภทผลไม้ล่ะครับผม และบรรดาขนมต่างๆเช่นอ้อย กล้วยสุก มะพร้าวนะครับผม ก็เรียกว่า สามารถคัดเลือกนำมาถวายได้ตามศรัทธานั่นเอง แล้วก็สามารถถวายได้ ทุกวันก็จะเป็นการดี นะครับ สำหรับเครื่องสังเวยองค์พระพิฆเนศ ก็จะมีข้อห้ามอยู่บ้าง เช่น ไม่สมควรใช้เนื้อสัตว์ทุกชนิด นะครับ แต่ว่า สามารถใช้ขนมที่มีส่วนผสมของไข่ได้บ้างนั่นเอง ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนั่นเองนะครับผม สมควรจะ ถวายเป็นประเภทผลไม้ที่สุกแล้ว เป็นหลักนั่นเอง ถวายอ้อย น้ำอ้อย นมวัว นะครับผม ขนมต้มแดงต้มขาวของไทยอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าขนมหวาน นะครับ ตลอดจนกระทั่งข้าวสารเกลือพืชผักงาสมุนไพร ธัญพืชและเครื่องเทศทุกชนิดก็สามารถนำมาถวายองค์พระพิฆเนศได้ ตามเลยว่ากำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของเรานั่นเองนะครับผม สำหรับขั้นตอนในการบูชาพระพิฆเนศนั้น ขั้นตอนแรกก็คือจุดเทียนหรือจะเป็นตะเกียงน้ำมัน อ่าแล้วก็มีธูปหอม กำยานต่อหน้า อา องค์เทวรูปหรือว่ารูปภาพพระพิฆเนศก็ได้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือถวายเครื่องบูชาสักการะ ขั้นตอนต่อไปก็กล่าวคำบูชาพระพิฆเนศ ที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง นะครับ จากนั้นจะท่องพระนามหรือบางท่านนี้จะเปิดเพลงถวายหรือว่าทำสมาธิก็ได้ แล้วจึงขั้นตอนสุดท้ายจึงแผ่เมตตาขอความสันติ ความสงบสุข นะครับผม ก็เรียกว่าขอพรองค์ท่านเป็นครั้ง สุดท้ายก่อนที่จะเสร็จพิธีนั่นเอง นะครับ สำหรับการประดิษฐานองค์พระพิฆเนศ นะครับหรือว่าเทวรูปอื่นๆนั้น ก็นอกจากเน้นเรื่องความสวยงามความสะดวกความเหมาะสมเป็นหลักนั่นเอง สำหรับเรื่องทิศทางนั้นถือว่าเป็นรองนะครับผมก็ส่วนใหญ่จะเน้น ไปทางทิศตะวันออก หรือทิศอื่นก็ได้ ยกเว้น ทิศตะวันตกนั่นเอง นะครับผม แต่ว่าควรที่จะแยกบูชาเป็นเอกเทศต่างหากไม่ปะปนกับ หิ้งพระหรือว่าโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปหรือพระเกจิอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่ต่างๆนั่นเอง คือทางเทพนี้เราก็ควรจะมีโต๊ะหมู่บูชา เกี่ยวกับเรื่องของ มหาเทพทั้งหลายไว้ต่างหากแยกต่างหากนะครับผม สำหรับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้ก็ควรจะแยกโต๊ะหมู่บูชาไว้ ต่างหากนั่นเองไม่ไม่นำมารวมกันนะครับผม ในเรื่องวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับองค์พระพิฆเนศนั้นก็มีหลายวัดวาอารามนะครับ วัตถุมงคล รูปเหมือนองค์พระพิฆเนศนั้นสำหรับบ้านเราเมืองเรานั้น หลวงพ่อหลวงปู่ครูครูบาอาจารย์แล้วก็วัดวาอารามต่างๆก็ได้ออกรูปเหมือนพระพิฆเนศไม่ว่าจะเป็นเนื้อโลหะ หรือว่า เนื้อผง นะครับ ออกให้ศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายได้ ผู้มีความศรัทธาก็ทำบุญ เช่าบูชามา ทั้งเป็นเรียกว่าองค์เทวรูปสำหรับ ตั้งบูชาก็มี สำหรับแขวนติดเนื้อติดตัวก็มี นะครับผม ก็เลือกได้ตามตามศรัทธานั่นเอง หรือบางท่านนี้ สมัยก่อนนี้ ผู้พูดนั้นมักจะวนเวียนไปแถวแถวเสาชิงช้าล่ะครับ ก็จะแวะไปที่โบสถ์พราหมณ์ อยู่เสมอ คือไปกราบ ไปสวดมนต์กราบพระที่ โบสถ์วัดสุทัศน์ซะก่อน จากนั้นก็จะเดินไปเที่ยวชม โบสถ์พราหมณ์ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนักอยู่เสาชิงช้าหน้าศาลาว่าการกทมนั่นเอง นะครับผม อย่างเมื่อวานนี้เป็นวันอะไรเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ โอ้ฝนตก ไปติดอยู่แถวลาดพร้าวนะครับแล้วไปทำธุระเสร็จก็เลยว่าจะเข้าไปลึกๆข้างใน วันอาทิตย์ ช่วงบ่ายแล้วฝนก็ตกรถก็ติดเพราะว่าถนนหนทางนั้น ถูกแบ่งช่องทางในการสร้าง รถไฟฟ้านั่นเอง มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนในถนนโล่งๆ ทุกวันนี้ก็รถแยะแล้วก็ถูกแบ่งช่องทางไปแต่ว่าถ้า รถไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะสะดวกสบาย นะครับผม จะได้ไม่ใช้ยวดยานพาหนะกันแยะนั่นเองใช้รถขนส่งของมหาชนนี่แหละครับสะดวกสบายที่สุดเลย ตอนนี้ก็จะรถติดมากพอสมควรหน่อยนะครับเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ ไปแค่ ลาดพร้าวลึกๆเข้าไปหน่อยนั่นเอง ก็เลยต้องถอยกลับมาเสร็จภารกิจก็กลับมาว่าจะทะลุไปถึงนู่นแหละครับเสาชิงช้านั่นแหละครับผม สำหรับวัตถุมงคลรูปเหมือน ที่จะนำพาท่านมาทัศนศึกษาองค์พระพิฆเนศในขณะนี้เดี๋ยวลองลงกล้อง ดูพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับวัตถุมงคล รูปเหมือนองค์พระพิฆเนศนั้นอย่างที่กราบเรียนแล้วครับว่า บ้านเราเมืองเรานั้น วัดวาอารามสถานที่ต่างๆก็ได้ออกไว้ให้เช่าบูชากัน เรียกว่า ตามสะดวกใจตามสะดวกกำลังทรัพย์นั่นเอง สำหรับองค์นี้ก็เป็นของเก่า นะครับผม เป็นเนื้อโลหะผสม เราไม่ต้องไป หาของเก่าๆหรอกครับเดี๋ยวนี้ ของวัดวาอารามต่างๆที่สวยสดงดงามก็แยะนะครับผม ก็ สังเกตแล้วก็พระพิฆเนศนี้จะมีปางต่างๆมากมาย บางครั้งไปที่วัด โพรงอากาศ บางน้ำเปรี้ยวล่ะครับของหลวงพ่อสมชายท่าน วัดโพรงอากาศก็ตามผนังนี้จะติดองค์พระพิฆเนศเอาไว้ ปางต่างๆแยะนะครับผม มากมายหลายปาง มีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับถ้ามาทางตะวันออกนิดหนึ่งก็ไปฉะเชิงเทราไปวัดสมานไปวัด โพรงอากาศบางน้ำเปรี้ยวได้นะครับผม ท่องเที่ยวได้ด้วยแล้วก็ ทำบุญกุศลได้ด้วย นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ พระพิฆเนศ ทั้งปางยืนปาง สุขสบายนอนก็มี นั่งก็มี นะครับแต่ว่างา โลโก้สัญลักษณ์ก็คือมีงาช้าง อันเดียวนั่นเองงาเดียวนั่นเองนะครับผม แล้วก็ยานพาหนะก็คือหนู ถ้าไปวัดสมานก็สมัครใจไปกระซิบข้างๆหูหนูล่ะครับ มีความเชื่อว่า จะได้ไป บอกองค์พระพิฆเนศ ให้ช่วยเหลือเรื่องนั้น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 นั่นเองนะครับผม อันนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็น่ารักดี นะครับผม ก็จะมี ที่จำหน่ายเครื่องสักการะบูชาเครื่องเซ่นเครื่องไหว้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผมที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชม รับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับผม แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจ มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเข้ามาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับผม สำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีน้ำจิตน้ำใจคิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางจิตใจ แล้วก็ จะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม โอมศรีคเนสายะนะมหา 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 ขอกราบอาราธนา อานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์มหาเทพ องค์พระพิฆเนศ หากแม้นว่าทรงทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรด เมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิต อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ ยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ประกอบประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านใดที่ประกอบธุรกิจการค้าการขาย ก็ขอได้เมตตาดลบันดาลให้มีประชุมชนห้อมล้อม ช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลเจือจุนตลอดสาย แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ปรารถนาสิ่งใดจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคลมีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสาย ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้าย ทั้งหลาย ขอจงมาลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาส ทุกเมื่อเทิน ขอจงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทิน ขอให้สำลิดผล ขอให้สำลิดผล ขอให้สำลิดผลด้วยอำนาจตบะเบเดชะบารมี แห่งองค์มหาเทพพระพิฆเนศวรหรือพระพิฆเนศ ด้วยเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ